โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้นะผมจะมารีวิวเจสสิก้านีโครแมนเซอร์ในเวอร์ชั่นติดเงากันนะครับว่ามันจะโอเคขนาดไหนมันจะ skill ติดดีขนาดไหนนะครับผมก็ ผม อยากลองทดสอบมานานแล้วก็ผมเนี่ยเป็นการทดสอบครั้งแรกด้วยนะครับผมไม่คิดจะติดเงาเลยแต่ล่มจันทราเนี่ยผมไปติดได้ดาวินชีก่อนนะเดี๋ยวพอรีวิวเสร็จถ้ามันใช้ดีอาจจะติดยาวหรือว่ามันใช้ไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยสลับกันมารีวิวไปพร้อมกันเลย นะครับโดยเจ้าเจสสิก้าแสงนะครับมาดูที่ skill หรืออะไรต่างๆเบื้องต้นมันก่อนนะครับค่าโจมตี basic อยู่ที่ 1,300,000นะครับเป็นตัว damage เวทนะครับเลือดอยู่ที่4,700,000นะครับระยะยืนอยู่ที่415เป็นตัวที่ยืนไกลมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นตัว ที่ หลายๆคนนะครับต้องการนะครับอยากเห็นเข้าอยากได้มาในทีมเพราะเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมก็นะครับถามว่าตัวนี้กับบาวร็อกในตัวไหนใช้ดีกว่า ผมให้เท่าๆกันนะครับถึงผมจะไม่เคยใช้บาวร็อกแต่ผมเคยเจอ level max ใน rank PVP ซึ่งก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็เลยให้เท่าๆกันแต่ความครบเครื่องเนี่ยผมให้เจสสิก้าแสงแต่ความหนัก damage ยังคงต้องให้เจ้าบราวจักรพรรดิร็อกนะครับผม skill หนึ่งของเจสสิก้าแสงนะครับเป็นการยกเลิกภาวะอมตะ5วิซึ่งอมตะ5วิเป็นอมตะที่ เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับผมณตอนนี้ที่เป็น buff หมู่นะไม่นับแบบ buff เดี่ยวนะครับที่เป็น buff หมู่นะ5วิเยอะสุดแล้วดังนั้นก็เหมือนลบไปออกไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสร้างความเสียหาย 3,600 นะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกทักษะของศัตรูเป็น skill ที่ดีมากนะครับ skill นี้นะข้ามหลังด้วยนะ skill นะครับกว้างอยู่ที่420 จุดนะครับหรือ420 หรือ 40 ผมจำไม่ได้ได้ประมาณ 400 จุดนะครับซึ่งมันข้ามหลังด้วยนะครับก็ skill 2ในกว้างอยู่ที่ประมาณ 410 จุดนะครับประมาณ 415 จุด 420 จุดประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนนะแต่ผมจำมันได้อยู่ นะครับผมเป็นการสร้าง barrier นะครับผม 5 วินะครับก็คือแก้ทางกับเจสสิก้าแสงตัวมันเองเลยนะครับผมก็คือ โดนลบ 5 วิเหมือนกันถ้าเจอกันเองนะครับผมฟื้นฟูนะครับเป็นตัวที่มีทั้ง damage และฟื้นฟูในตัวนะครับตัวนี้หายากมากนะครับตัวแบบนี้ ที่ผมมีตัวที่มี buff อย่างนี้และผมมีก็คือเจ้าเซซึนะนะครับที่มีทั้ง damage และครบเครื่องแต่มันไม่ได้ครบเครื่องกว่านะครับเพราะตัวนี้มี barrier ด้วยนะครับแล้วก็มียกเลิกผลลัพธ์ต่อเนื่องก็คือการล้าง buff นู่นนี่นั่นต่างๆครับ พวก debuff ลดพลังโจมตีอะไรต่างๆนั่นเลยครับก็ ไปดูกันเลยในเกมดีกว่าว่ามันจะโอเคไหมนะครับสำหรับติดเงานะสำหรับเจ้าเจสสิก้าเนโครแมนเซอร์นะครับผม เราเจอทีมนี้ครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะติดดีขนาดไหนนะครับแต่ผมจะเน้นดูที่ทีมฝั่งตรงข้าม ค่อนข้างเรียกช้านะครับ ค่อนข้างเรียกช้าเลยโอ้ ลองดูนะครับผมว่าจะติดดีขนาดไหน เราดูครับยังไม่เห็นเลยนะ ถ้ามันติดเนี่ยมันจะนี่ไงเริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว ครับมันเริ่มติดแล้วครับผม เดี๋ยวผมกดโล่ไปเลยแล้วกัน ผมจะดูประมาณแผงหลังฝั่งตรงข้ามนะ ว่าจะ โดนกันเยอะหรือเปล่า อ๋อนี่ก็โดนอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ เราก็ยังโอเคอยู่ครับยังผมว่ายังโอเคอยู่ นะครับยังเป็นตัวที่โอเคอยู่นะครับผม damage ยังหวังผลได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าดูยากหน่อยเพราะว่าผมเอาดาวินชีเข้ามันก็จะสารลักษณ์เหมือนกัน นะครับผมมันจะสารลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับผมก็ชนะได้ในเกมนี้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามตัวออกน้อยมาหน่อยนะฝั่งตรงข้ามตัวออกน้อยไปหน่อยน่าจะสร้างน่าจะ cooldown Ranger เขาน่าจะ เยอะไปหน่อย เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าเมื่อกี้ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ผมว่าสำหรับผม จะให้เห็นชัดก็คือการที่เห็นฝั่งตรงข้ามแบบโดนแล้วแบบติดทั้งฝูงอ่ะนั่นเนี่ยคือ สิ่งที่ผมอยากมารีวิววันนี้นะครับจะประสบความสำเร็จได้ก็คือการที่มันติดทั้งฝูงแบบเห็นเลยว่าแบบมันติดจริงๆนะครับผม รอดูนะครับ โอ้นี่ไงตายยกแก๊งเลยเฮ้ย โอเคอยู่นะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยครับทุกคนไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาเลยดูดิ เฮ้ยติดดี เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาแล้ว นี่จะรวดไปปึ้มนี่หมดดง แต่ cooldown Ranger ช้ามากนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีสร้าง Ranger ใหม่นะครับผม cooldown Ranger ช้ามาก นะ อุ้ยแต่โอเค ก็โอเคอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ โดนทีก็คือตายยกแก๊งเลยนะเฮ้ยโอเคอยู่ผมชอบอยู่ ไม่ธรรมดานะสำหรับเจสสิก้านะครับติดเกียร์แม่น skill โอ้ทีมนี้ผมไม่ค่อยถูกกับไทกะเลยนะครับแล้วก็เขาเอาไม้มาถึง4ตัว โอ้โห อันนี้นี่คือแบบ กะให้น้ำผมไม่ได้เล่นเลยอะ จริง กะให้น้ำผมไม่ได้เล่นเลยนะทีมอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมจะเล่นเจสสิก้าแสงครับนี่ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจสสิก้าแสงนะครับไทกะเป็นตัวบางครับตรงนั้นไม่ต้องห่วงครับถ้าเจสสิก้าได้เป่าจะโดนก็ตายครับนี่ครับ โดนไหมวะ โดนครับโดนครับ รอ skill เป่าเลยครับนี่ครับโดนอยู่นะ ก็โดนอยู่นะ อ๋อ อู้หายไวมากเลยฝั่งตรงข้ามครับ หายไวมากเลย นะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเน้นที่ไม้นะครับผม ก็ผมไม่มีไฟนะครับผม เดี๋ยวจระเข้ผมนี่จะยืนลำบากหน่อยนะ เจอไทกาเนี่ย นะโทวะก็จะยืนยากหน่อยนะ เจอตัว เฮ้ยแต่โอเคนะผมว่าจะเจสสิก้าแสง damage นะครับ ค่อนข้างเห็นผลเลย นะครับผมสำหรับเจสสิก้าเนโครแมนเซอร์ นะครับผมขึ้นมาอันดับ4แล้ว นะผมก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ ใครเจอก็มาตีได้นะครับ แต่ว่า ส่วนมากผมยังไม่ค่อยตีคนไทยนะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันทีมนี้โหดเกินไปครับ นะครับผมจะนานๆตีนะ ถ้าผมจำได้นะว่า คนนี้เคยตีผม ผมก็จะตีกลับนะครับผม แต่บางทีผมลืมแล้วผมไปตีไงแล้วแบบบางทีผมไม่เคยตีเขาอย่างเงี้ยผมก็ขอโทษด้วย แต่ส่วนมากจะไม่ลืมนะครับ ส่วนมากจะไม่ลืมนะครับ เพราะผมจะจำได้นะครับ คนที่มาตีผมบ่อยๆนะครับ ถ้ามาตีผมครั้งเดียวเนี้ยผมพอผ่านไปนานๆก็จำไม่ได้หรอก แต่จำได้ก็นั่นแหละ ตีกลับ นะครับผม จะสังเกตฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามโดนเนี่ย อมตะเนี่ยจะหายหมดเลยนะครับ จะหายแบบหายวาบเลย นะครับ หรือถ้าโดนเนี่ยคอยดูที่แก๊งธาตุมืดฝั่งตรงข้ามนะครับ ทุกคน ถ้าโดนเนี่ยคือหาย ถ้าโดนนี่คือหายแน่นอนครับ ดูที่แก๊งธาตุมืดฝั่งตรงข้ามนะครับผม ถ้าโดนคือหายแน่นอนครับ กดอมตะไปก่อนครับ เราจะไม่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา ติดดีนะ ติดดีนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าผ่าน ถือว่าสอบผ่านนะครับผมก็ ถือว่าโอเค ถือว่าติดดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจสสิก้าเนโครเมเซอร์ติดเงา ถ้าผมมีเกียร์เยอะกว่านี้ ผมคงติดให้มันยาวๆไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่าผมมีเกียร์แค่นี้จริงๆนะครับ ไม่ใช่สายเติมนะครับ หนักๆหน่วงๆนะครับ เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา นะครับ ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับผม เข้าใจด้วยนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลองรีหาทีมที่ธาตุมืดเยอะๆดีกว่านะครับ จะได้เห็นผลนิดนึง มันก็เห็นผลไม่เยอะหรอก เพราะเจสสิก้าแสงมันก็ยิงแม่นเวลาเจอธาตุที่มันแบบชนะ แต่ว่า มันก็จะเห็นได้ง่ายกว่า เฮ้ย แต่ผมหาไม่ได้เลยว่าทีมที่ธาตุมืดเยอะๆ ทีมที่ธาตุมืดเกิน3ตัว นะครับ ธาตุมืดเยอะๆนี่ โอ้ ทีมนี้อีกแล้ว โอ้ ผมนี่ก็พยายามรีหนีทีมนี้ แต่แบบมาเจอแล้วตีเลยแล้วกัน ผมพยายามรีหนีนะ เพราะทีมเขาเก่งมากเลย ทีมเขาโคตรแข็งแกร่งเลย ทีมนี้ผมเคยเจอมาแล้ว โอเค นี่ครับสังเกตดาวินชีนะคือพอไม่มีง้าวนี่คือแบบง่อยไปเลย อุ้ยเปิดมาก็ติดเลยเหรอเกินไปมุ้ย โอเคสังเกตที่ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผม ผมจะโฟกัสให้แล้วกัน ขี่ปนาวุธอัดหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ช่วยเลย โอ้แพ้นะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ทีมเขาแข็งแกร่งมากๆทีมนี้ครับสู้ไม่ได้เลย นะครับแต่ว่าก็รีเจอบ่อยเนาะนี่ครับ ผมมีเอลซ่าเซซึนะนะแต่ว่าผมสู้ชินจังเขาไม่ได้เนี่ยผม แบบตรงนี้แหละผมแบบรู้สึกว่าแบบเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะอะไรเลยรู้สึกว่าเป็นเพราะอะไรวะไม้เราก็เยอะแต่เราสู้ชินจังเขาไม่ได้อะ นะครับอาจจะเป็นที่เกียร์ผมอ่อนก็ได้นะครับก็แพ้ไปตามระเบียบนะจริงๆผมก็รู้แล้วว่าแพ้เพราะว่าทีมคนนี้เขาเก่งมาก <laughs> คือเก่งมากแต่ว่าก็ทำไงได้ก็รีเจอแต่ทีมนี้อ่ะ นะครับผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ ทีมที่แข็งแกร่งเกินไปแข็งแกร่งเกินลีกนะครับทีมแบบนี้แข็งแบบเก่งเกินลีกอ่ะเกียร์ก็ไม่ได้ดูเวอร์อะไรนะ แต่แบบโอ้โห สู้ไม่เคยได้เลย นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเขามีอะไรดีนั่นน่ะสิเขามีอะไรดีวะเขามีเกียร์ที่ดีกว่าเรานั่นแหละ นะครับผม ก็ตามนี้ครับก็ คิดเห็นเป็นยังไงนะครับในคลิปนี้นะครับก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า ตัวดาวินชีเนี่ยมันก็มีสัญลักษณ์ skill เนี่ยเหมือนกันแต่ว่าดาวินชี skill พอไม่ได้ติดเงามันไม่ค่อยติดเลยมันน้อยครั้งที่จะติดครับดังนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงครับไอ้ที่ติดแบบที่เป็นสัญลักษณ์อะส่วนมากเป็นของเจสสิก้าหมดเลยนะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์นะครับในเกมนะครับอย่าไปคิดมากก็แบบเอ้ยมัน ดาวินชีโน่นนี่นั่น ลีกประมาณมา2มา3ดาวินชีถ้าไม่ติดดาบถ้าไม่ติดเงาคิคุจูมันจิหรือถ้าไม่ติดดาบคิคุจูมันจิหรือว่าติด เงา ทาจิคิริเนี่ย คือบอกเลยว่าไม่ติดเลยก๊อปไม่ติดไม่มาสักตัวผมบอกให้ก๊อป10ทีบางทีอาจจะไม่มาสักรอบเลยเอาจริงนะครับตัวมัน nerf หนักแล้วนะครับถ้าไม่มีเจ้าง้าวมาตัวดาวินชีก็ไม่ได้เกิดเลยนะครับผมก็ คลิปวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาแค่นี้นะครับคิดเห็นเป็นยังไงนะครับคิดยังไงคอมเมนต์ได้เลยว่าโอเคไหมอะไรอย่างนี้เพราะที่ผมหยิบเจ้าเจสสิก้าแสงมารีวิวง้าวเนี่ยคือเหมือนเป็นการรีวิวให้เห็นเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเหล่าท็อปตำนานเขาได้หยิบดาบคิคุจูมันจิมาใส่ให้นะครับถึงมันจะไม่ใช่เซต1วินะครับแต่พอมีเจ้าดาบคิคุจูมันจิที่ใส่ให้เนี่ยมันจะทำให้ skill เนี่ยแม่นขึ้นแล้วโดนง่ายขึ้นในลีกสูงๆเนี่ยอย่างที่รู้ว่าเขาจับแสงมืดมาเล่นกันเยอะครับดังนั้น ค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับสำหรับการติดง้าวนะครับติดไว้ก่อนดีกว่าไม่ติดครับส่วน ใครที่มีดาบคิคุจูบันจิก็จะดีกว่านี้เลยครับ ลองไปเอาไปรีวิวดูนะครับว่าโอเคไหม แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมให้อยู่ที่ระดับที่ดีเลยครับ ผมยังไม่ถึงขั้นดีมาก เพราะว่าผมยังไม่ได้เจอทีมที่มัน full มืดแล้วกัน ยังไม่ได้เห็นแบบว่าแบบมันเวอร์วังนะครับ อย่างดาวินชีเนี่ยใส่ปั๊บก็คือเห็นผลทันทีเลยว่าโกง เพราะมันก๊อปฝั่งตรงข้ามมาเราก็จะรู้ไงมันก๊อปมา แต่ว่าเจ้าเจสสิก้าแสงเราดูไม่ค่อยรู้ แต่ว่าก็ เห็นแล้วว่ามัน damage หนัก damage โดนง่ายนะครับ ค่อนข้างเป็น ตัวที่โอเคเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมลองเอามาเล่นได้นะครับ จะเข้าไม่เข้าไม่รู้เอามาเล่นไว้ก่อนนะครับ คลิปวันนี้ก็ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ